Own and individual thoughts and feelings. We have the choice to
เดือดสนั่นทั่วโซเชียล NewJeans ไม่ขอทนอีกต่อไป ออกมาไลฟ์เรียกร้องให้แต่งตั้งมินฮีจินกลับมาเป็น CEO ของ ADOR ดังเดิม เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นเดือดขึ้นมาเลยทีเดียวค่ะสำหรับวง NewJeans ที่ล่าสุดพวกเธอได้มีการออกมาเปิดเผยถึงเรื่องราวที่พวกเธอได้พบเจอหลังจากที่ทางมินฮีจินได้มีการถูกปลดออกจากตำแหน่ง CEO ของทางค่ายที่ทาง NewJeans ได้มีการออกมาบอกว่าทางค่าย HYBE มีการปฏิบัติกับพวกเธอได้ไม่ดีเท่าไหร่จนทำให้พวกเธอต้องออกมาเรียกร้องขอให้ทางค่าย HYBE นำมินฮีจินกลับมาดำรงตำแหน่งเดิมนั่นเองค่ะล่าสุดวันที่ 11 กันยายนที่ผ่านมาทางวง NewJeans ที่เป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังของทางเกาหลีใต้เป็นอย่างมากได้มีการออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับพวกเธอโดยพวกเธอได้มีการออกมาเปิดไลฟ์ผ่านช่อง YouTube NWGNS ที่เผยถึงเรื่องราวที่พวกเธอต้องเจอหลังจากที่มีประเด็นความขัดแย้งของมินฮีจินกับทางค่าย HYBE รวมถึงพวกเธอยังได้มีการออกมาเรียกร้องให้บังชีฮยอกประธานค่าย HYBE ให้มีการแต่งตั้งมินฮีจินกลับมาเป็น CEO ของค่าย ADOR อีกครั้งโดยทางฮเยอินเริ่มกล่าวว่าที่พวกเธอได้มีการออกมาเปิดไลฟ์ในครั้งนี้นั้นก็เพราะว่ามีเรื่องราวบางอย่างที่พวกเธออยากจะออกมาพูดถึงค่าย HYBE หลังจากที่ก่อนหน้านี้ที่พวกเธอได้มีการเข้าร่วมประชุมกับผู้บริหารของบริษัทและได้มีการแสดงความคิดเห็นในส่วนของพวกเธอไปแล้วแต่หลังจากที่พวกเธอได้เข้าร่วมประชุมเสร็จสิ้นลงก็ได้เกิดเหตุการณ์ขึ้นที่ดูเหมือนว่าสิ่งที่พวกเธอต้องการจะไม่ได้นำมาถูกถ่ายทอดหรือเผยแพร่อย่างถูกต้องนั่นจึงทำให้สมาชิก NewJeans ได้เริ่มกล่าวถึงความผูกพันและความเคารพที่มีต่อมินฮีจินซึ่งเธอคนนี้เป็นผู้สร้างวงขึ้นมาแถมยังเป็นส่วนสำคัญในการกำหนดทิศทางของวงโดยพวกเธอรู้ว่าภายใต้การบริหารของ HYBE พวกเธอถูกละเลยและไม่ได้รับความดูแลอย่างเหมาะสมนั่นเองค่ะนอกจากนี้ก็ได้มีหนึ่งในสมาชิกอย่างฮันนิเธอก็ได้มีการออกมาเล่าถึงเหตุการณ์ที่ผู้จัดการของวงอื่นในค่าย HYBE สั่งให้สมาชิกวงอื่นเพิกเฉยต่อพวกเธอแม้พวกเธอจะทักทายพวกเขาก่อนแล้วก็ตามและนี่เองที่ทำให้พวกเธอรู้สึกผิดหวังและไม่เข้าใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เป็นอย่างมากและเมื่อพวกเธอได้มีการนำเรื่องที่เกิดขึ้นไปแจ้งกับ CEO คนใหม่ได้ทราบแล้วพวกเธอกลับได้คำตอบจาก CEO ใหม่ว่าไม่มีหลักฐานเกี่ยวกับเรื่องนี้มากพอและเธอบอกเรื่องนี้ช้าเกินไปและด้วยการตอบของ CEO คนใหม่นี้เองที่ดูเหมือนว่าจะเป็นการละเลยปัญหาของพวกเธอจะทำให้ฮันนี้รู้สึกว่าพวกเธอไม่ได้รับการปกป้องหรือการดูแลเท่าที่ควรจะเป็นนอกจากนี้ก็ยังได้มีทางแดเนียลก็ได้มีการออกมาพูดถึงเรื่องดังกล่าวเช่นกันว่าพวกเธอทำงานร่วมกับมินฮีจินมาได้ดีตลอดมินฮีจินใส่ใจพวกเราแม้แต่กระทั่ง detail เล็กๆน้อยๆรวมถึงพูดคุยและอธิบายให้พวกเธอเข้าใจเพื่อให้งานออกมาดีที่สุด NewJeans มีสไตล์ที่โดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์จากแนวคิดของมินฮีจินดังนั้นจึงไม่มีใครแทนที่มินฮีจินได้ไม่เพียงเท่านั้นเธอยังได้มีการเล่าอีกว่าการบริหารของ ADOR เปลี่ยนไปจากเดิมหลังจากที่มินฮีจินถูกปลดจากตำแหน่งซึ่งพวกเธอรู้สึกไม่สบายใจ สำหรับเรื่องการปลดมินฮีจินจากตำแหน่ง CEO ADOR ฮเยอินระบุว่าพวกเธอทั้ง 5 คนดูเรื่องนี้พร้อมกับข่าวที่ปล่อยออกไปมันเป็นอะไรที่กระทันหันมากและคาดไม่ถึงสำหรับพวกเธอหากพูดตามตรงในฐานะที่พวกเธอเป็นศิลปินภายใต้ HYBE การประกาศของค่ายที่ไม่ถามความคิดเห็นของพวกเธอนั้นถือได้ว่าเป็นการไม่เคารพพวกเธอเลยที่ทำให้พวกเธอยิ่งสับสนเข้าไปกันใหญ่เมื่อผู้จัดการมาบอกว่า CEO คนใหม่ต้องมาพบกับพวกเธอโดยทางแดเนียลกล่าวในช่วงหนึ่งของการไลฟ์ว่านี่เป็นความฝันของพวกเธอที่อยากจะทำเพลงร่วมกับมินฮีจินพวกเธอพยายามอย่างหนักเพื่อให้ฝันนั้นเป็นจริงแต่ตอนนี้พวกเธอไม่สามารถทำได้อีกต่อไปแล้วและพวกเธอไม่สามารถแม้แต่กระทั่งจะทำตามแผนที่พวกเธอวาดไว้ได้อีกต่อไปและแดเนียลยังเสริมว่าพวกเธอแค่พยายามทำตามความฝันพวกเธอผิดอะไรหรอออกมาอีกด้วยนอกจากนี้ในช่วงท้ายของการไลฟ์ NewJeans ได้มีการเน้นย้ำจุดยืนของพวกเธอที่ต้องการเรียกร้องให้ HYBE แต่งตั้งมินฮีจินกลับมาเป็น CEO ของ ADOR อีกครั้งโดยทางมินจีสรุปว่าสิ่งที่พวกเธอต้องการคือให้ทาง ADOR กลับมาเป็นเหมือนเดิมโดยมินฮีจินจะเป็น CEO และมีการบริหารควบคู่กับการผลิตเช่นเดิมสาเหตุที่พวกเธอเรียกร้องสิ่งนี้ก็เพราะว่านี่เป็นทางเดียวที่ทำให้พวกเธออยู่ร่วมกับ HYBE ได้อย่างสงบและถ้าหากความคิดเห็นนี้ของพวกเธอถูกสื่อออกไปอย่างถูกต้องพวกเราก็หวังว่าประธานบังชีฮยอกและ HYBE จะเลือกตัดสินใจอย่างชาญฉลาดและคืน ADOR ให้เป็นดังเดิมภายในวันที่ 25 กันยายนนี้ซึ่งหลังจากที่ไลฟ์จบลงไปได้ไม่นานนั่นก็ทำให้คลิปที่ได้มีการไลฟ์รวมถึง account YouTube ก็ได้มีการถูกลบออกไปอย่างรวดเร็วเรียกได้ว่างานนี้ทำเอาวงการ K-POP สั่นสะเทือนกันเลยทีเดียวค่ะซึ่งในเรื่องดังกล่าวทางค่าย HYBE ยังไม่ได้มีการออกมาตอบโต้ถึงประเด็นนี้อะไรใดๆทั้งสิ้นและในส่วนของเรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปก็คงต้องมารอติดตามรอดูกันต่อไปแล้วล่ะค่ะ